ก่อนรับชมนะคะ โปรดทำความเข้าใจนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือกับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ มีความถูกต้องแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MuMinimal นะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักให้กับชาวราศีมิถุนค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 นั่นเองนะคะ แล้วก็ช่องของเรานะคะเดินทางมาครบ 1 ปีแล้วนะคะ ที่ทำการลงคลิปนะคะ ดูดวงสำหรับรายเดือนให้กับทุกคนนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ใครที่ยังติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะจนมาถึงปีนี้ครบรอบ 1 ปีเลย แล้วก็คลิปของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ประกอบไปด้วย3ส่วนค่ะ คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่นะคะ ก็ดีใจมากๆ เดินทางมาถึง 1 ปีแล้วนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณที่ทุกคนยังดูกันอยู่นะคะ กับ อาจจะเป็นภาพพื้นเดิมๆนะคะ เฟรมเอียงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ขอบคุณแบบทุกคำติชมที่แบบมีให้กับช่องโบเนาะ มาเรามาดูกันที่คนโสดค่ะ มาดูสถานการณ์และเหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างนะ คนโสดบางคนโบรู้สึกว่าหนึ่งในช่วงนี้น่าจะแบบอยู่ในช่วงของการดูแล healing ตัวเอง การจัดสรรเวลาบางสิ่งและสิ่งหลายอย่างให้มันแบบลงตัวลงล็อกกับชีวิตมากขึ้น เพื่อที่จะแบบหนึ่งเดินต่อลงไปในบางแผนวางแผนของชีวิตที่คุณวางไว้ บางคนก็ move on จากอะไรแย่ๆ ความรักคนแย่ๆ อะไรอย่างเงี้ย move on ออกมาอยู่กับตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบ เป็น new gen แบบคนใหม่ในเร็ววันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านอุปสรรคต่างๆ ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น อยากเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ออกจากสิ่งแย่ๆ ออกจากสิ่งที่ไม่โอเคออกมานะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของทำงานบางคนก็มีเพิ่งมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทำงาน หรือออกมามีอาชีพที่แบบเป็นอาชีพเสริม หรืออาชีพหลักก็ได้ ซึ่งเป็นอาชีพอิสระการค้าขาย ซึ่งคุณก็ดูมีแผนมีแผนต่างๆที่จะทำเพียงแต่ว่ารอจังหวะ ทีนี้มาดูกันว่าความรักในเดือนนี้ของคนโสดราวราศีมิถุนเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของความรักในเดือนนี้โบบอกเลยว่า ชีวิตคนเรา <laughs> อาจจะเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะแบบ สำหรับสายนางงามนะคะ ที่มีดราม่ากันก็คือ 1 ช่วงมันเป็นช่วงที่แบบ lucky in game แต่จะไม่ค่อย lucky in love เพราะว่า มันเหมือนกับว่าในเรื่องของความรักอะ อะไรอะไรมันก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จสักขนาดนั้น พอมันไม่ประสบความสำเร็จคุณก็ไปทุ่มเทกับเรื่องของการงาน ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน กลับไปใช้ชีวิตที่ก่อนหน้านี้มันเป็นชีวิตโสดนะเนาะ ก็แค่แบบกลับมาโสดอีกครั้งก็พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง balance ตัวเอง ทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะแบบพยายามไม่เหงานะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเงี้ย พยายามแบบทำตัวเองให้ร่าเริง แล้วก็โฟกัสในเรื่องของความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ เอ้ย มั่นคงกับ ครอบครัว มั่นคงกับงาน บางคนก็อาจจะมีแผนเดินทางไป หาครอบครัวที่ต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือมีแผนแบบเดินท่องเที่ยวไปต่างประเทศนะคะ ประมาณเนี้ย ความรักเดือนนี้เป็นยังไงอีก ซึ่งพอหลังจากที่คุณ move on ออกมาได้หรือว่าทิ้งอะไรมาได้นะ โปบอกเลย ชีวิตคุณจะไม่เหงานะคะ คุณจะมีคนเข้ามาหา คุณจะมีคนเข้ามาสนใจ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรืออาจจะเป็นธาตุลมกุมตุลมิถุน อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เวลาเข้ามาก็แบบตุลีลุงตุงนังเลยจ้า วนเข้ามาจีบ หรือว่าวนเข้ามาขายขนมจีบ คือคุณแบบมีโอกาสได้เป็น คนเลือกช้อยอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่ง คนที่เหมือนจะกินใจคุณได้จริงๆ น่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลมิถุน ความรักในเดือนนี้เป็นยังไงอีก ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวัง หรือว่าสแกนคนที่เข้ามา 1 ว่าอยากให้คุณใช้เวลาในการดูในการศึกษาก่อนตัดสินใจ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเราตัดสินใจในเชิงระยะเวลาไม่นานพอ เราจะจัด เหมือนคนที่เข้ามาต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีคนอื่น การมีแฟนอยู่แล้ว การ ไม่ได้ให้ข้อมูลที่จริงกับเราซะทุกเรื่องอะไรเงี้ย เขายังมีเรื่องที่แบบปกปิดปิดบังเราอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นมันควรจะให้เวลา ในการศึกษา นะคะ ในการสแกนคนบางคน คนหนึ่งคนต้องใช้ระยะเวลานิดนึง แล้วอะไรที่เขาปกปิดคุณไว้อะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับรู้ แล้วก็เอามาประกอบการตัดสินใจ ในเรื่องเนี้ยได้ค่อนข้างแบบดี แล้วก็ save ตัวเอง แล้วก็ support ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมากในเดือนนี้ Oracle ค่ะ ออกมาบอกว่า อยากให้คุณเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณ <laughs> สัญชาตญาณของคุณนะ ในเดือนนี้มีเรื่องบางเรื่องหรืออารมณ์หลายๆอารมณ์ที่คุณรู้สึกแบบสงสัยอะ เอะอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าเขาคนนั้นก็เป็นคนที่แบบมีผลกระทบต่อความรู้สึกคุณอยู่นะ สามารถทำ damage ให้กับ คุณได้ค่อนข้างเยอะอะ แบบมีผลกระทบต่อความคิดความรู้สึกของคุณ แต่ว่าไอ้ที่มีผลกระทบแล้วแบบ มันตาตึงใจมากๆ มันก็ต้องเช็คด้วยว่าประวัติดีไหม โอเคไหม ไม่มีใครจริงๆไหมอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการ save และก็ support ความรู้สึกตัวเอง ลัคนาราศีของคุณหรือเขาค่ะ ธนู มีน แล้วก็สิงห์ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ต่อไป เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาเช็คสถานการณ์เหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้ เป็นยังไงบ้าง เหตุการณ์สถานการณ์ของคุณก่อนหน้านี้ มันก็เป็นอะไรที่ชีวิตค่อนข้างมีความมั่นคงนะคะ แต่ดูเหมือนอยู่ดีๆก็มันมีความฝืดเคืองหลายๆอย่าง เช่นมันมีอุปสรรค ในเรื่องของผู้ใหญ่ยังไม่ได้เห็นด้วย ยังไม่ได้สนับสนุน ในเรื่องของผลงาน การทำงาน หรือว่าความร่วมมือของแบบบุคคลในแผนกอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีความอุปสรรคติดๆขัดๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่ยังค่อนข้างรู้สึกว่ามันสำเร็จอะ แต่มันยังสำเร็จกว่ามันจะสำเร็จได้ มันผ่านความยากลำบาก ผ่านแบบ อะไรที่ เหนื่อยพอสมควร แต่ว่า สุดท้ายแล้วคุณก็ ทำมันสำเร็จ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ผลงานเป็นที่แบบ ตีแผ่ ทำให้ทุกคนได้เห็น ทำให้คนได้รับรู้ว่าคุณมีศักยภาพ คุณมีความเก่ง รวมถึงไปสะดุดตาแบบเจ้านาย ผู้ใหญ่หัวหน้ามากขึ้นว่าแบบขนาดแบบทำในสถานการณ์ที่มันยากลำบากขนาดนี้นะ ยังทำออกมาได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ เป็นอารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันว่าความรัก ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นในเรื่องของสถานการณ์ความรักของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าบางคนบางคู่เป็นการเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน เป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน มันก็เหมือนกับว่ามันมีความพยายามในการประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันรอด ทั้งๆที่มันเหมือนมี energy บางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ลงตัวยังไม่เข้ากัน และดูอย่างเป็นอะไรที่ มันเหมือนกับมีความรู้สึกว่ามันยัง ไม่สอดคล้องไม่เป็นไปทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วมีความสนใจให้กันจริงๆไหมโบบอกเลยว่าทั้งคู่มีความสนใจให้กันจริงๆนะแต่ว่าแต่ละคนมีความแบบเป็นตัวของตัวเองสูงหรือบางทีก็เหมือนกันมากจนแบบ อึดอัดอะแบบเช่นเป็นคนแบบอีโก้สูงก็อีโก้สูงด้วยกันทั้งคู่มันเลยเหมือนมีการปะทะคารมหรือว่าทักษิณกันแบบตลอดอะไรเงี้ยคุณอาจจะชอบอะไรที่เหมือนกันแต่ว่าคุณก็มีอารมณ์ด้านที่มันแบบ fierce fierce ใส่กันอยู่พอสมควรนะคะจากราชินีถือไม้แล้วก็ king ถือไม้เนี่ย มันเหมือนต้องใช้ระยะเวลานะอะไรข้อดีของคุณที่มันจะแบบปรับกันได้อยู่กันได้มีความเห็นตรงกันได้อะไอ้บางส่วนนั้นมันก็มีแต่อะไรที่มันแบบแย่ๆคือคุณก็เหมือนส่องกระจกแล้วคุณก็เห็นตัวเองอะแต่คุณแค่ไม่รับว่ามันเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดความแบบขัดแย้งหรือว่าความแบบไม่ลงรอยในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างพอสมควรทีนี้ในเดือนนี้จะเป็นยังไงจะได้รับข้อยุติยังไงแต่โบรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะได้เดินไปต่อนะคะ ยังไม่ได้มีการจบความสัมพันธ์แยกย้ายอะไรกันยังไง เพียงแต่ว่ามันมีการปรับตัวปรับจูน แล้วก็มีการเหมือน restart ความคิดบางสิ่งบางอย่าง แต่อย่างที่บอกเลยว่าเหมือน แผนบางอย่างที่อยากจะทำร่วมกัน อยากจะให้มัน พัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วขึ้น มันอาจจะถูกชะลอถูกเลื่อนหรือว่าถูกทบทวน ในเรื่องบางเรื่องกันใหม่ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเดินหน้าไป3ก้าวถอยหลังมาอีก2ก้าวมันก็จะเป็นอารมณ์เนี้ยมันเหมือนเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าโบเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ยังมีจุดที่คุณยังต้องปรับจูน หรือว่าพูดคุยหรือว่ายอมรับในกันและกันมากขึ้นนะ ไม่งั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะอยู่กันแบบกระท่อนกระแท่น มีความแบบเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง เสียงที่ไม่ตรงกันบ้าง ออราเคิลข่าวมาบอกว่าอะไรบ้าง ยังไงถึงการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไงโบรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังไงก็ยังได้เดินไปต่อ แต่มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันแน่ๆ อันนี้คือสิ่งแรกที่โบรู้สึกได้ การได้กลับมาพูดคุยกัน หรือว่าการเว้นระยะห่าง สักพักพอใจเย็นกัน หรือว่าพูดคุยกัน แล้ววนกลับมาใหม่ อันเนี้ยค่อนข้างมี หรือบางคนแบบพูดกันไปแล้วว่าฉันจะไม่กลับมา แต่สุดท้ายมันก็ ต้องวนกลับมา หรือมีเหตุทำให้ต้องเจอกันอยู่ดี ลัคนาราศีค่ะ ตุล สิงห์ และ กุมค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ต่อไป เรามาต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีมิถุน มาดูกันว่าสถานการณ์หรือเหตุการณ์ของคุณในก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์และเหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้นะคะ มันอยู่ในช่วงที่มีหลายๆสิ่งหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาหาคุณที่แบบเฉียบพลันกระทันหันให้คุณต้องตัดสินใจ แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจมัน จริงๆมันมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แต่บางทีคุณอาจจะยังไม่ได้เลือก หรือยังไม่ได้มองเห็น หรือว่ายังแบบไม่ได้คว้าโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตตรงนั้น อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งคุณก็รู้สึกว่าโอเค พอมาตัดสินใจภายหลัง พอเรื่องมันจบ หรือว่ามันไม่มีโอกาสที่กลับไปเลือกใหม่ หรือตัดสินใจใหม่แล้วมันก็เฟลพอสมควรนะคะ ก็คุณก็แอบเสียดาย คุณจะรู้สึกว่าแบบ อ๋อ ทำไมฉันไม่เลือกเอาไว้นะ ทำไมฉันทิ้งอันนั้นไปนะ ทำไมฉันไม่ทำแบบนั้นตั้งแต่ทีแรกนะ ทำไมฉันไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่ทีแรก มันเป็นเหตุการณ์ของความแบบเสียดาย แล้วก็เกิดการสูญเสียเกิดขึ้น แล้วก็คุณก็เสียดายกับการสูญเสียนั้น มาดูกันว่าความรักในเดือนนี้คนมีคู่ชาวราศีมิถุนเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ ขอเปิดเพิ่ม 7 ดาบคืออะไร ในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ 1 คือโบไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์มันอยู่ในกรอบอยู่ในข้อตกลงอะไรที่มันค่อนข้างแบบหนักเกินไปบีบเค้นเกินไปหรือเปล่า มันมีเกณฑ์ที่คนรักของคุณจะแบบแอบ ไปทำอะไรที่คุณไม่อยากให้คุณรู้ลับๆล่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความทริกกี้กันแบบมีความโกหกใส่กันหรือว่ามีความลับกับคุณ แต่ความลับตรงนั้นโบรู้สึกว่า1อาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อน เช่นเขาอยากจะมีเวลาไปสังสรรค์ไปมีตติ้งกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็ไม่ได้เชิงว่า เป็นเชิงคนโสดขนาดนั้น แต่ก็แบบอยากมีสังคมในหมู่เพื่อน อยากมีเวลาเป็นส่วนตัว เป็นอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ ความรักในเดือนนี้เป็นอย่างนี้ ถามว่าถ้าเป็นความรับผิดชอบในครอบครัวนะเขาทำเต็มที่ไหม เขาทำเต็มที่ แต่เขาแค่อยากต้องการเวลาเป็นส่วนตัว การวางแผนชีวิต การกำหนดต่างๆ คือเขาอยากเป็นคนกำหนดแทนที่จะแบบคุณเป็นคนกำหนดอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งโบรู้สึกว่าในเดือนเนี้ยสิ่งที่คุณควรมีให้กันคือ1เรื่องของการเปิดโอกาส เพื่อหลีกเลี่ยงการโกหก เพราะว่าพื้นฐานของการโกหกมันก็แบบเป็น พื้นฐานที่แบบมันไม่ควรจะมีแล้วเราก็ไม่ควรทำให้มันเกิดขึ้น การเปิดใจคุยกัน การปรับเปลี่ยนปรับจูน แล้วก็เข้าใจคนรักซึ่งกันและกันในเดือนนี้เป็นอะไรที่เหมือนคุณควรจะต้องมีมากขึ้น การลอง มองความรักในแง่มุมใหม่ๆ การเข้าใจซึ่งกันและกัน การให้โอกาสซึ่งกันและกัน มีแนวโน้มที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสุขมากกว่าการที่แบบไปบงการเจ้ากี้เจ้าการ การเป็นคนในรูปแบบหลายสถานะนอกจากเป็นคนรัก เป็นเพื่อน เป็นแม่ของลูก <laughs> <laughs> ประมาณนั้นก็อยากให้คุณแบบทำหน้าที่หรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าคุณอยู่ได้ในหลากหลายในหลายสถานะแล้วก็เป็น safe zone ที่ดีให้กับเขา ซึ่งถ้าคุณตั้งใจแล้วก็เคลียร์กันในเดือนนี้ความรักของคุณมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ ยังจะสามารถเคลียร์กันได้เคลียร์กันลงตัวเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องอาศัยความเข้าใจกันจริงๆ Oracle ค่ะออกมาบอกว่าอะไรบ้าง เนาะในความรักในเดือนนี้โบรู้สึกว่าความรักของชีวิตคู่อ่ะมันไม่จำเป็นต้องมองว่าเราต้องเป็นคู่เราต้องเป็นแฟนแต่เราอยู่แบบ เป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งที่ปรึกษาเป็นทั้งพี่ทั้งน้องนะคะเพราะไม่งั้นมันจะเกิดความเครียดกดดันหรือความรู้สึกเหงาว้าเหวไม่มีที่พึ่งคือมันกลายเป็นว่ากลายเป็นคนเหินห่างอันนี้คือต้องรักษาระยะห่างเว้นระยะห่างอยากให้คุณเชื่อมั่นในศรัทธาของความรักแล้วก็ความมีเมตตา ให้แก่กันและกันการเอาใจเข้ามาใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีให้เยอะๆเนาะในเดือนนี้ลัคนาราศีของคุณหรือเขาค่ะ กุม มิถุนและ พิจิกค่ะโอเคต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่ได้กดติดตามไม่เป็นไรค่ะกดไลค์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปหรือเป็นอีโมจิสักหนึ่งตัวเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนะคะแล้วเราก้าวสู่ 5,000 ซับไปด้วยกันเราเจอกันใหม่ในหัวข้อใหม่หัวข้ออื่นๆนะคะในเดือนหน้านะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย